ชาตินี้บ่แม่นอาย แม่นว่าปิ่นเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตาย สิยังฮักเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยอ่องลองเคียงกันลองส่อง กับเขาอยู่เทิงสวรรค์ มาวันที่เจ้าจางทาง ได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้นสิน้ำตาไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา ถ้าสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่ปลายฝัน เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โชคให้มา ได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อ้ายฮัก เจ้าอยู่หม่องใด ก็ดีใจนำคือกัน บ่เครียดบ่ขมให้เจ้า ที่ถิ่มฮักเฮาให้เจ้านั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้นสิน้ำตาไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา เชื่อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้นสิน้ำตาไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา แม้นสิน้ำตาไหล ก็ต้องบอกใจว่าเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาแล้ว เสียงปรบมือเป็นกำลังใจจากบาทแน่พี่น้องมาสว่างครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผู้ปรบมือให้นะครับ ให้ร่ำให้รวยให้ถือเลขรางวัลที่ 1 งวดสิมานี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดขี้ถี่นั่งอยู่ซื่อบ่ตกกะขอให้เป็นหนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย โดนๆเทื่อได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ คณะเจ้าภาพ ผู้จัดงาน ขอบคุณทีมงานผู้จัดงานทุกท่าน ขอบคุณน้องเต๋านะครับ มื้อนี้ที่ได้ให้โอกาสไปจองคิวงานตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องครับ ที่สิได้มาฉลองสมโภชประดับเกียรติในงาน และก็ความตั้งใจอยากให้พี่น้องบ้านสว่างได้เบิ่งหมอลำก่อนหมู่ ก่อนที่สิฮอดช่วงเทศกาลวันออกพรรษานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้มาร่วมงานแข่งเรือยาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้มีกิจกรรมประเพณีของพี่น้องทางบ้านสว่าง ขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เจอกันที่สุรินทร์หลายงานแล้ว ขอบคุณหลายๆครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกความฮักความแพงแฮงใจจากพี่จากน้องนะครับ ถือว่างานเจ้าภาพมื้อนี้เป็นงานเจ้าภาพคิวแรกของฤดูกาลก็ว่าได้พี่น้องครับ เพราะว่าที่ผ่านมา 5-6 มื้อเป็นงานของทางบริษัทบิ๊กซีนะครับ ก็บ่ได้ลำสอดแจ้งจักเทื่อนะครับ มามื้อนี้ถือว่าเป็นงานแรกอีหลีที่สิได้ลำสอดแจ้งให้พี่ให้น้องนะครับ บ้านสว่างได้เบิ่งได้ชมกันกับคอนเสิร์ตของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณบัตรทุกๆกำลังใจพี่น้องได้ซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามา ถือว่านะครับได้ร่วมกันทำบุญนะครับ เป็นงานการกุศลกันพร้อม ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ ให้พี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องทางบ้านสว่าง พี่น้องตำบลศรีสว่าง มีความสุขหลายๆ กับการชมผลงานการแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับฤดูกาลปีนี้ ย่างก้าวครบรอบ 60 ปี พี่น้องครับ คอนเสิร์ต 60 ปี ของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงเป็นแฮงใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์นำกันแล้วกันครับ ช่วงนี้ความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์คอนเสิร์ต 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆ ศิลปะหมอลำยังโดดเด่น และยังเป็นมรดกพี่น้องชาวอีสาน ที่ร่วมกันสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย มอบเป็นความสุขให้แฟนๆ ทั่วถิ่นไทย กราบขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ ให้การต้อนรับคอนเสิร์ต 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชน เชิญครับ